สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 3 มิถุนายนปี 2567 มีข้อมูลน่าสนใจครับที่มาอัปเดตกันในวันนี้ครับ ดูแลเสมอครับเปิดสวัสดิการ ซ่อมบ้านผู้สูงอายุ ปรับที่อยู่คนพิการครับ สามารถสอบถามข้อมูลสายตรงพม. 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้น่าสนใจครับ รัฐบาลครับดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วงเล็บพม.มีสวัสดิการ ซ่อม สร้าง บ้านให้แก่ผู้สูงอายุ รายได้น้อย และปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการ ซึ่งขอรับสิทธิ์ได้ดังนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ช่องเราเคยติดตามอัปเดตนะฮะก็เป็นกลุ่มเปราะบางนะฮะก็จะเป็นการซ่อมบ้านให้กับผู้สูงอายุซึ่งก็อายุ 60 ปีขึ้นไปนะแล้วก็สามารถปรับนะครับที่อยู่ให้กับผู้พิการด้วยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาอัปเดตกันมีรายละเอียดแบบไหนคุณสมบัติอย่างไร วิธีการดำเนินการนะครับรวมไปถึงในเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาจะต้องดำเนินการอย่างไรหลังจากที่ยื่นเรื่องแล้ววันนี้เรามาไล่เรียงกันนะครับให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบนะครับซ่อมบ้านผู้สูงอายุนะครับต้องมาดูคุณสมบัติก่อนก็ต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับอยู่ในครอบครัวที่ยากจน ที่อยู่อาศัยทรุดโทรมไม่มั่นคงต้องอาศัยอยู่ในครอบครัวไม่น้อยกว่า1ปีครับและไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐนะครับวิธีการดำเนินการเนี่ยนะครับเริ่มจากข้อที่ 1 อปท.สำรวจนะครับข้อมูลจัดส่งประมาณการค่าซ่อมแซมไปยังสำนักงานพม.จังหวัดวงเล็บพมจ.นะครับเสร็จแล้วเนี่ยข้อที่2ครับพมจ.จะเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อประเมินสภาพและนำเข้าไปที่ประชุมเพื่อจัดลำดับการซ่อมนะครับและ3ครับพมจ.เนี่ยซื้อวัสดุและดำเนินการซ่อมแซมบ้านภายใน 60 วันและรายงานผลการทำงานครับนี่อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการดำเนินการก็ประมาณ3 สเต็ป3ขั้นตอนนะครับการปรับสภาพที่อยู่ของผู้พิการบ้างคุณสมบัตินะครับก็จะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่อาศัยไม่น้อยกว่า 6 เดือนครับที่อยู่ไม่มั่นคง ไม่เหมาะกับสภาพความพิการ มีรายได้น้อยนะ ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐ หรือได้รับแต่ไม่เพียงพอนะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ครับ 1. คนพิการเนี่ยนะครับจะยื่นคำร้องในกทม.ที่ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพหรือนะครับผมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผมจังหวัดนั้นนะครับ 2ครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็จะเยี่ยมบ้าน เพื่อประเมินนะครับแล้วก็อนุมัติงบ และก็ดำเนินการ ทั้งนี้ครับหากเป็นบ้านเช่าต้องมีหลักฐานการยินยอมจากเจ้าของบ้าน และมีหลักฐานว่าอยู่อาศัยได้ไม่น้อยกว่า6เดือนนะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับได้ที่เบอร์ 02 354 3388 นะครับต่อเบอร์ 209 หรือที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศนะครับ สอบถามสวัสดิการอื่นๆนะครับที่รัฐมีให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางโดยสายด่วนพม.ครับ 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันให้กับทางด้านของกลุ่มเปราะบางนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับที่ทางด้านของพม.เนี่ยนะครับเขาดูแลเรื่องนี้อยู่ยังไงก็ถ้านะครับมีเข้าข่ายคุณสมบัติที่บอกไป ก็อย่าลืมยื่นเรื่องนะอันนี้ก็สำคัญที่นะครับนะมาแจ้งกันอัปเดตให้กับทุกท่าน ได้รับทราบนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเอาละนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่คอยบอกกล่าวแจ้งกันเพื่อให้กับทางด้านของกลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิสวัสดิการนะครับผมนะในเรื่องของช่วงนี้ก็เป็นฤดูหน้าฝนละนะครับก็อาจจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ก็ระมัดระวังนะครับเรื่องของสุขภาพ โดยที่สำคัญก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยนะถ้าผุพังก็จะต้องมีการซ่อมแซมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาอัปเดตกันในเรื่องของการปรับสภาพที่อยู่นะรวมไปถึงในเรื่องของการช่วยเหลือสวัสดิการซ่อมแซมบ้านทั้งผู้สูงอายุและก็ผู้พิการซึ่งมีกระบวนการขั้นตอนตามที่แบ่งปันไปภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ